สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Wilairat Kunrat รหัสประจำตัวนิสิต 64011212194 ค่ะ Fast and furious Fast and furious แปลว่า เร็วและเกรี้ยวกราด Fart แปลว่าตด Cement แปลว่าปูนซีเมนต์ Semen แปลว่าน้ำเชื้อ Island Island แปลว่าเกาะ Iron Iron แปลว่าเหล็ก Debt Debt แปลว่าหนี้ Doubt Doubt แปลว่าสงสัย Salmon Salmon แปลว่าปลาชนิดหนึ่ง Quay Quay แปลว่าท่าเรือ Sword Sword แปลว่า ดาบ Swap Swap แปลว่า สับเปลี่ยน Predator Predator แปลว่า ผู้ล่า Error Error แปลว่า ข้อผิดพลาด Famous Famous แปลว่า ที่มีชื่อเสียง Infamous แปลว่า ที่ฉาวโฉ่ Men Men แปลว่า ผู้ชายหลายคน Women Women แปลว่า ผู้หญิงหลายคน A man A man แปลว่าผู้ชาย A woman A woman แปลว่า ผู้หญิงหนึ่งคน Sofa แปลว่า เฟอร์นิเจอร์ชนิดหนึ่ง Diamond Diamond แปลว่า เพชร Interoperability Interoperability แปลว่า ความสามารถในการทำงานร่วมกัน Interpretation Interpretation แปลว่า การแปล Interpreter Interpreter แปลว่าล่าม